ការដែលបំណងនៃ ការដែល
นักสังเกตการเลือกตั้งจากองค์กรเอกชนหลายแห่ง
បោះឆ្នោត
ซึ่งรวมกันในชื่อคณะกรรมการเลือกตั้งเสรีและเป็นธรรมในกัมพูชานำวิดีโอทดสอบน้ำหมึกที่ใช้ในการจุ่มนิ้วทำสัญลักษณ์ผ่านการใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว มาแถลงต่อสื่อมวลชนถึงความผิดปกติ การเลือกตั้งในกัมพูชา ผู้ที่ใช้สิทธิ์แล้วจะต้องจุ่มนิ้วในน้ำหมึก เพื่อแสดงให้รู้ว่าได้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนไปแล้ว ป้องกันการใช้สิทธิ์ซ้ำ คุณสมบัติของน้ำหมึกจะติดอยู่ที่นิ้วมือราว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่การทดสอบพบว่าเพียงใช้เครื่องสำอางราคาถูกไม่เกิน เจ็ดร้อย เรียว หรือราว ห้า บาท ก็สามารถลบน้ำหมึกออกจากนิ้วได้อย่างง่ายดาย ซึ่งอาจเป็นช่องทางการทุจริตเลือกตั้ง ด้วยการลบน้ำหมึกที่นิ้วของผู้เลือกตั้งแล้ว ให้เวียนกลับไปเลือกตั้งใหม่เพื่อเพิ่มคะแนนเสียง
ខ្ញុំគិតថាមិនមែនមានន័យថាលុបជ្រះហើយអាចនឹងទាំងអស់គ្នាអាចបោះប្រឡែងបន្លំបានទាំងអស់ទេមិនកើតមិនអញ្ចឹងទេគ្រាន់តែមានមនុស្សមួយចំនួនដែលគាត់មានឈ្មោះស្ទួនអីអាចនឹងអាចបោះបានពីរដង។
นายสมรังสี หัวหน้าพรรคสังเคราะห์ชาติ แถลงความผิดปกติรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสอดคล้องกันว่า มีชื่อผู้มีสิทธิ์หลายแสนคนที่ซ้ำซ้อน คือคนเพียงคนเดียว แต่กลับมีชื่อปรากฏอยู่ในหลายหน่วยเลือกตั้ง เป็นไปได้สูงที่มีการเตรียมการให้คนที่มีชื่อซ้ำซ้อนเหล่านั้น ตระเวนลงคะแนนเสียงให้บางพรรค ยิ่งเมื่อมีการตรวจสอบพบว่าน้ำหมึกที่ใช้จุ่มนิ้วสามารถลบออกได้ ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการทุจริตเลือกตั้งด้วยวิธีนี้
ឈ្មោះស្ទួនហ្នឹងទោះជាមនុស្សម្នាក់មនុស្សតែម្នាក់មិនបោះពីរដងទេមនុស្សម្នាក់បោះទៅឈ្មោះខ្លួនម្ដងតែអាឈ្មោះខ្លួននៅមួយកន្លែងទៀតហ្នឹងដឹងថាសាមីខ្លួនអត់មកទេគេនឹងឲ្យឈ្មោះហ្នឹងទៅមនុស្សម្នាក់ទៀតដែលអត់មានសិទ្ធិបោះឆ្នោតសោះប្រើប្រាស់ឈ្មោះហ្នឹងដើម្បីបោះឆ្នោតឲ្យគណបក្សកាន់អំណាច។
แกนนำพรรคสังเคราะห์ชาติยังเผยด้วยว่าพรรคคู่แข่งเตรียมให้ตำรวจไปช่วยลงคะแนนเสียงที่จังหวัดเปรเวง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยแพ้ และให้ทหารจากจังหวัดพระวิหารไปลงคะแนนที่จังหวัดกำปงจาม เพราะเป็นจังหวัดที่มีที่นั่งสสรองจากพนมเปญ คณะกรรมการเลือกตั้งแห่งชาติชี้แจงว่ารายชื่อซ้ำซ้อนเกิดจากคนเปลี่ยนที่อยู่และคนตาย ซึ่งลบออกปีละ สามแสน กว่าคน รายชื่อที่นายสมรังสีนำมาแถลงน่าจะเป็นของเก่า ส่วนน้ำหมึกเป็นของอินเดียนำมาใช้ตั้งแต่ปี สี่หนึ่ง เป็นน้ำหมึกคุณภาพดีจากที่เคยทดสอบมา สิบเอ็ด ประเทศ และแม้จะลบออกได้ ก็ยังมีติดให้เห็นที่ปลายเล็บ พรุ่งนี้ชาวกัมพูชาจะใช้สิทธิ์ของตัวเอง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา หนึ่งในผู้ใช้สิทธิ์คนสำคัญอย่างสมเด็จฮุนเซน จะเลือกตั้งที่โรงเรียนกรูกซอน อำเภอเมืองจังหวัดกันดาล และจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการ ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปอีกหรือไม่ ในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาบรรยากาศที่กรุงพนมเปญวันนี้แตกต่างจากทุกๆวันที่ผ่านมา ร้านค้าส่วนใหญ่ปิด คนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานที่เมืองหลวงต่างกลับบ้านเกิด เพื่อรอการเลือกตั้งครั้งสำคัญในวันพรุ่งนี้ สันติวิธีประบุตรสำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากกรุงพนมเปญกัมพูชา